เอ้ามีปัญหาอะไรอื่นก็ถามต่อไป
คราวนี้มีประเด็นปลีกย่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกหน่อยครับ คือเกี่ยวกับการส่งเสริมศีลธรรมนี้ เพื่อขั้นพื้นฐานก็คือต้องทำจิตให้ปกติ คราวนี้ก็มีปัญหาที่ โดยทั่วไปนะครับ เกี่ยวกับว่าถ้าเป็นอาหารสองอย่างวางอยู่ด้วยกันเป็นผักกับเนื้อ บุคคลโดยทั่วไปแล้วเมื่อเห็นผักจิตย่อมปกติไม่เหมือนกับเห็นเนื้อซึ่งจิตจะอยากมากกว่า งั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมศีลธรรมก็ควรจะมีกฎหมายหรือข้อบังคับที่ออกมาเพื่อบังคับในเบื้องต้น เกี่ยวกับเรื่องผักและเนื้อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยกินผัก เพื่อเป็นการส่งเสริมเบื้องต้นเกี่ยวกับจิตปกติเป็นการ ส่งเสริมในด้านศีลธรรมได้ดียิ่งขึ้นอันนี้เป็นปัญหาที่อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ว่าควรจะเป็นอย่างไรครับ
ถ้ามันมีเหตุผลชัดเจน <laughs> ว่าเรากินผัก แล้วมันจะดีแก่เศรษฐกิจทั้งของเราและของประเทศชาติก็เอาสิ ก็มีระเบียบกฎหมายออกมาให้ส่งเสริมหรือบังคับการกินผัก พระเจ้าอโศกราชก็เคยชักชวน ให้เลิกกินเนื้อก็คงกินแต่ผัก แล้วก็บังคับเข้มงวดข้าวเข้มงวดข้าว จนมีการกินผัก ไม่มีการกินเนื้อ ก็เคยมีมาแล้วในประวัติศาสตร์ของพุทธบริษัท นั่นมันเหตุผลอย่างอื่น ถ้ามันพิสูจน์ได้เป็นความจริงว่า กินผักดีทั้งทางจิตใจและดีทั้งทางเศรษฐกิจ ดีทั้งทางร่างกาย ก็ได้ที่จะเป็นอะไรไป นั่นมันเป็นเรื่องของชาวบ้านเรื่องของพระเจ้าแผ่นดินเป็น พวกชาวบ้าน แต่ภิกษุจะทำอย่างนั้นไม่ได้ พระเทวทัตเคยไปขอร้องพระพุทธเจ้าว่าจงออกกฎบัญญัติว่าอย่าให้ภิกษุกินเนื้อสัตว์เลยพระพุทธเจ้าท่านว่าไม่เอา ฉันไม่ออกกฎบัญญัติอย่างนี้ นี่มันก็เห็นชัดอยู่แล้วว่า ในวงของบรรพชิตนั้น จะบัญญัติอะไรบังคับกันอย่างนั้นไม่ได้ เราสมัครจะเป็นคนขอทาน แต่ถ้าเป็นเรื่องชาวบ้านมีการปกครองกันเป็นระเบียบเห็นแก่ประเทศชาติเห็นแก่เศรษฐกิจของพลเมืองจะออกกฎบังคับให้กินกันแต่ผักส่งเสริมกันแต่ผักมันก็ได้เหมือนกัน มันก็มีส่วนถูกอยู่ ที่มันพิสูจน์ได้ ก็จะไม่ ไม่ผิดไม่ผิดอะไรไม่ผิดหลักธรรมะอะไรถ้าทำได้ก็ดี นี่เรียกว่าเรื่อง ทางการเมือง เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้ว ถ้าเรา จะ ชักจูงรัฐบาลให้ทำอย่างนั้นได้มันก็ดีนะ แต่ละภิกษุไม่ยอมรับรู้ ไม่ยอมรับรู้เรื่องนี้ ไม่ยุ่งด้วยเหลืออยู่แต่ว่าอะไรมันตกลงมาในบาตรแล้วก็พิจารณาโดยความเป็นอาหารที่ควรกินแล้วก็กิน ไม่ถือเป็นการกินผักหรือกินเนื้อ มันจะเป็นผักมาก็ไม่ถือด้วยความหมายมั่นว่ามันเป็นผักมันจะโง่ ก็เป็นนั้นว่า ไม่กินทั้งเนื้อและผักต่อไปตามเดิมสำหรับในวงภิกษุ ส่วนชาวบ้านก็จะจัดการกันอย่างไรก็ทำไปกันแล้วกัน ให้มันเหลือแต่ผักไม่มีเนื้อมันก็ได้ แล้วเขาก็คงใส่บาตรให้ภิกษุแต่ผักไม่มีเนื้อเอง เป็นธรรมดาปัญหาไม่เกิดแก่ภิกษุ